วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อจ้า มาจ้า มาร่อนเครปฝรั่งเศสกันค่ะ
นี่เป็นส่วนผสมของแพนเค้กค่ะ หรือเครปฝรั่งเศส ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีแค่แป้งสาลี ไข่ นม แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ถ้าเราชอบหวานเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเยอะ แต่ถ้าเราไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ จะทำเป็นไอ้เครป เอ่อเค็มก็ได้ เราก็ใส่เกลือลงไปนะ แค่นี้ค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วเราก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ในกระทะ แล้วเราก็ร่อนค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ถึงฤดูกินขนมเครปกันแล้วค่ะทุกคน แพนเค้กนะ เดี๋ยวเรามาร่อนกันค่ะ วราพรทำมาแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวมาโยนเลยค่ะทุกคน สุดยอด นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ หากินปะจ้าพี่น้องค่ะ